พระเถระก็กล่าวว่าขอถวายพระพรมหาบพิตรขอพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างสถานที่นั่งประชุมสำหรับภิกษุทั้งหลายผู้ทำการสังคายนา พระราชาก็กล่าวว่าจะให้ข้าพเจ้าสร้างณที่ไหนเจ้าข้า พระเถระก็กล่าวว่าควรสร้างที่ประตูถ้ำสัตบรรพตข้างภูเขา เวลาละบรรพตขอถวายพระพรท่านก็บอกเนี่ย จะได้ไปขอร้องขอพระเจ้าเจ้าศัตรูได้สร้างสถานที่ ที่เหมาะในการนั่งประชุมทำการสังคายนา ก็บอกว่าจะให้โยมสร้างที่ไหนก็บอกเนี่ยที่เหมาะที่สุดเห็นตรวจตรามาแล้วก็คือที่ ภูเขา ที่สร้างที่ประตูถ้ำนะสัตบรรพตข้างภูเขาเวลาละบรรพตขอถวายพระพรพระเจ้าชาติศัตรูทรงรับสั่งได้ว่าได้เจ้าข้าดังนี้และรับสั่งให้สร้างมณฑปที่มีเครื่องประดับอันเป็นสาระซึ่งควรทัศนาเช่นกับสถานที่อันวิสุกรรมเทพบุตรนิรมิตไว้มีฝาเสาและบันไดอันนายช่างจำแนกไว้ดีวิจิตรด้วยมาลากรรมและระดากรรมนานาชนิดราวกับว่าจะครอบงำเสียซึ่งสมบัติแห่งราชมณเฑียรของพระมหากษัตริย์ คือทำนี่ทำด้วยความศรัทธาเลื่อมใสทำอย่างดีเลยนะนี่ท่านพรรณนาจะบอกโอ้โหเนรมิตไว้อย่างกับ วิสุกรรมเทพบุตร มาจัดการเองเลยนะ ประดุจประหนึ่งว่าจะเยาะเย้ยสิริแห่งเทพวิมานปานประหนึ่งว่าเป็นสถานที่อาศัยอยู่แห่งสิริ ดุจท่าเป็นปี้ที่ประชุมชั้นเอกของเหล่าวิหกคือนายนาแห่งเทพดาและมนุษย์ และประดุจสถานที่ลื่นลมในโลกอันเขาประมวลจัดสรรไว้ ตกแต่งมณฑปนั้นให้เป็นเช่นกับวิมานพรหมมีเพดานงดงามรุ่งเรืองดุจสลัดอยู่ซึ่งพวงดอกกุสุมที่ห้อยย้อยนานาชนิดวิจิตรด้วยเครื่องบูชาดอกไม้ต่างๆมีการงานอันควรทำที่พื้นทำสำเร็จเรียบร้อยดีแล้วประหนึ่งว่ามีพื้นที่บุด้วยแก้วมณีอันวิจิตรด้วยรัตนะฉะนั้นเห็นไหมนี่ท่านพรรณนาว่าทำทั้งทีเนี่ยทำอย่างดี เพื่อเป็นการ เหมาะสมในการที่จะทำให้เกิดการสังคายนาแล้วก็เหมาะที่จะเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะไม่ได้สักว่าทำ ไม่ใช่เหมือนคนบางกลุ่มบางพวกโอ้พอเห็นก็สร้างวัดวาอารามหน่อยสวยสดงดงามแล้วโจมตีกันอยู่นั่นแหละ มันก็แปลกดีเนาะแทนที่จะชื่นชมอนุโมทนาถ้าชื่นชมอนุโมทนาก็ได้บุญ นะ แต่ไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าไอ้โทสะบังจิตอคติบังใจหรือโมหะบังจิตอคติบังใจพวกนี้มันก็เห็นแต่เรื่องเป็นเรื่องบาปเรื่อง อกุศลต่างๆเนาะมันนึกถึงบุญไม่เป็นไง เรียกว่าปาปะบุคคลปาปะบุคคลมันก็นึกแต่เรื่องบาปๆนะ นึกถึงบุญไม่เป็น แต่นี่ท่าน พระเจ้าชาติศัตรูนี่โอ้โหทำ เหมาะสมทำอย่างวิจิตรพิสดาร ภายในมหามณฑปนั้นทรงรับสั่งให้ปูเครื่องราชอันเป็นกัปปิยะ500ที่ซึ่งคำนวณค่าไม่ได้สำหรับภิกษุ500รูปเห็นไหม โอ้เราเป็นปัจจุบันในคนโดนโจมตีหนักเลย ดูดิเครื่องราชที่นั่งที่อะไรต่างๆทำอย่างดีด้วยของมีค่าทำอย่างประณีต ท่านบอกประมาณค่าไม่ได้นะ สำหรับภิกษุ500รูปแล้วให้ปูเถระอาจพิงข้างด้านทิศทักษิณผินหน้าไปทางทิศอุดรในท่ามกลางมณฑปให้ตั้งธรรมาสน์อันควรเป็นที่ประทับนั่งของพระผู้มี พระเจ้าพุทธเจ้าผินหน้าไปทางทิศบุรพา และทรงวาดวัดพีชนีอันวิจิตรด้วยงาไม้บนธรรมาสน์นั้นและรับสั่งให้พระเดียงแก่ภิกษุสงฆ์ว่าท่านผู้เจริญกิจของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วดังนี้เห็นไหม แม้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วแต่ก็ตั้งธรรมาสน์ตั้งตั่งไว้ เป็นเหมือนสัญลักษณ์องค์แทนว่านี่ประดุจว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานั่งเป็นประธานในการทำการสังคายนา ดังนั้นการที่เรามีพระพุทธรูปไว้ที่บ้านก็ดีไว้สักการะบูชา ที่โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนก็ดี มันก็ไม่ได้เป็นการยึดติดนะนั่นเป็นการระลึกนึกถึง พุทธานุสติระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์